ยังมีพิมพ์ไว้นะเป็นเรื่องที่เขียนท่านเขียนนั่นเนี่ยท่านเขียน ในห้องขัง สันติท่านเรียกว่าสันติปาลาราม เธอไม่ต้องเป็นห่วงบอกพระทุกกลับไปบอกพระทุกองค์ที่วัดมหาธาตุบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่สบายสบายมากกว่าอยู่ที่วัดอีกไม่มีใครตามมายุ่งมาเกี่ยว อาหารคันขบฉัน คุณหญิงท่านก็เอื้อเฟื้อท่านมาให้ทุกวันแล้วก็ทางของราชการก็มี พออยู่ได้ไม่ตายแล้วอาหารไม่อด มาก็ได้เรียกว่าพระรูปแรกที่ได้เข้าไปเยี่ยม ได้โอกาสเข้าไปเยี่ยมพอได้มาส่งข่าวข้างนอก เหตุการณ์ทั้งหลายที่กองการวิปัสสนาธุระเจริญขึ้นมาที่วัดมหาธาตุมันเป็นการทำให้บุคคลทั้งหลายที่อยู่ข้างนอก จะออกชื่ออย่าออกชื่อเลยทุกหลายแห่งหลายวัดก็แล้วกันอิจฉาริษยาเพราะว่าอุบาสกอุบาสิกาของเขาก็มาอยู่ที่นี่หมด สมเด็จย่ายังมาปฏิบัติถ้าจะดีนะกรรมฐานที่นี่ เนี่ยมันก็เลยตามมานี่เรื่องพอตามมามากมาก เขาก็บอกว่าไม่ไหวแล้ววัดเราร้างไม่มีใครมาทำบุญไม่มีใครใส่บาตรก็เลยรวมกันกินโต๊ะ นั่นสรุปว่า ไม่ว่าอะไรถ้ามันมีความเจริญมาก ก็มีศัตรูมุ่งร้ายแต่ว่าท่านทั้งหลายในฐานะที่เป็นผู้สืบต่ออายุ วิปัสสนากรรมฐานของวัดมหาธาตุจะอยู่สำนักใดก็ตามขอให้นำภาษิตของหลวงพ่อใหญ่ที่ท่านแต่งไว้ว่าชนะความร้ายด้วยความดีเอาไปปฏิบัติในที่สุดเมื่อในที่สุดเราก็ชนะเราก็จะชนะศัตรูได้อย่างไม่ต้องลงทุนลงรอนและไม่ต้องเหนื่อยต้องยากเพราะในที่สุดคนก็ต้องเห็นความดีคนที่ไม่มีความดีน่ะอายุสั้นอย่างนั้นเป็นถึงสังฆราชยังถูกรถชนตายเลย เนี่ยเพราะว่า ขอโทษไม่ต้องออกชื่อนะเป็นบนบาปแต่ว่าใหญ่โตถึงสังฆราชเนี่ยมันน่าจะมีบุญมากบุญวาสนามากมายแต่ในที่สุด ถูกรถชนตายนะ ถูกรถชนดับ นะ เพราะนั้นว่า เราทุกคนที่จะสืบสานกรรมฐานเนี่ย ไปส่งเสริมให้มีขึ้นที่บ้านของเราก็ตามที่วัดของเราก็ตามนั้นอย่าลืมเรื่องความอิจฉาของผู้อื่นเราต้องสร้างสัมพันธไมตรีของผู้ที่ใกล้เคียงไว้ด้วย การกรรมฐานในช่วงที่ถูกปิดนั้น มีสองแห่งที่ไม่ปิดก็คือวัดอัมพวัน หลวงพ่อวัด หลวงพ่อจรัญน่ะแห่งหนึ่งไม่ปิด อาตมาตามไปเยี่ยมเหมือนกันเพราะว่า ท่านมาปฏิบัติกรรมฐานรุ่นเดียวกัน แล้วก็เป็นเกลือกันก็อยากจะไปดูว่าเกลือเราปิดหรือไม่ปิด ไปเยี่ยม ท่านบอก กูปลดป้ายอยู่กูปลดป้ายลงเหมือนกันนะ ป้ายมันอยู่ข้างถนนปลดลงแต่กูไม่ปิดการสอนว่ะ การสอนกูไม่ปิดยังสอนไปดูสิยังเต็มศาลาอยู่นะไปดูจริงท่านเด็ดขาดตรงนี้เป็นเสือมาก่อนนี่ไม่กลัว อยากท่านบอกว่าอยากเอกาเข้ามาในวัดก็ดันดีไม่ดีหัวแตกว่างั้น ท่านไม่ปิดแล้วก็แม่สิริกรินชัยอีกแห่งหนึ่งท่านเป็นอยู่นอกกรอบของพระ ท่านสอนของท่านไม่ปิดเหมือนกันแม่สิริเข้ากรรมฐานที่วัดมหาธาตุนะเป็นลูกศิษย์มหาธาตุรุ่นหลังอาตมา 2-3 รุ่นรู้จักคุ้นเคยกันดีก็ไปเยี่ยมเยียนท่านบอก ที่ฉันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเขาไม่มีใครมาเกี่ยวข้องกับฉันหรอกว่างั้นเรื่องนี้ฉันไม่ต้องปิดเพราะฉะนั้น วัดอัมพวันก็ดี แม่สิริกรินชัยก็ดีซึ่งถือโอกาสเปิดสอนกรรมฐานอยู่ในช่วงนั้นซึ่งที่อื่นไม่กล้าเปิดปิดไปหมดแล้วใครๆก็เทมาทั้งสองสำนักนี้ในที่สุดท่านก็เลยดัง ท่านก็เลยเด่นดังคนรู้จักมากทั้งวัดอัมพวันทั้งแม่สิริกรินชัยวัดอาตมาที่เปิดสร้างขึ้นใหม่เนี่ยสร้างได้2 ปี ก็ ติดต่อไปแม่สิริกรินชัยบอกว่าลองมาดูที่นี่สิสมควรจะเปิดปฏิบัติได้แล้วยัง ท่านก็มาถึงดีเอาใต้ต้นไม้นี่ดีในที่สุดก็เปิดขึ้นก็ที่วัดอาตมาก็ยังมีการปฏิบัติเป็นรุ่นรุ่นอยู่เดี๋ยวนี้แต่ว่าอาจารย์อาตมาแก่แล้วสอนไม่ค่อยไหวและเวลานี้กำลังได้ความรับการุณาความกรุณาจากวัดมหาธาตุเนี่ย อาตมาขอมายังเจ้าอาวาส ซึ่งเคยเป็นลูกศิษย์มาก่อน <laughs> ท่านเจ้าคุณพีเนี่ย ก็ขอพระกรรมฐานไปช่วยสอนก็ส่งพระกรรมฐานไปช่วยอยู่แล้วเวลานี้มีข่าวว่าองค์นั้นองค์นี้ก็จะไปช่วยพอรู้ว่าที่วัดอาตมา กำลัง ขาดอาจารย์เพราะอาตมามันหมดแรงเพราะว่าอายุมันมากอายุมากคือ88 84 87แล้วปีนี้ขึ้น87แล้ว ก็ มันอะไรมันถึงเวลาที่ควรจะต้อง กลับบ้านเก่า ก็เห็นจะพูดเปปะไปอย่างนี้ไว้ว่า กรรมฐานเจริญขึ้นมามากเท่าไหร่ ไม่ว่ากรรมฐานหรือใดๆก็สิ่งใดๆก็ตามถ้าเราทำให้เจริญรุ่งเรืองดีมากขึ้น คนมันอิจฉาริษยา เนี่ยอย่างนี้นี่อิจฉาริษยาและในที่สุดความอิจฉาริษยานะมาปั๊บผมขอพูดอีกนิดหนึ่งว่าความอิจฉาริษยาเนี่ยทำให้หลวงพ่อถูกออกจากถูกถอดสมณศักดิ์แล้วถูกออกจากวัดมหาธาตุและไปติดคุกและกลับมาก็ไม่มีเหลืออะไรเป็นพระธรรมดาอยู่ที่นี่ อาตมาภาพก็หมดวาสนาที่จะอยู่ในผ้าเหลืองนั้น ป่วยเป็นโรคกระเพาะ เพราะมันคิดมากหรือไงมันเป็นโรคกระเพาะ ไปอยู่รักษาที่โรงพยาบาลปิ่นเกล้า2 ปีไอ้2 เดือน อยู่2 เดือนก็ไม่หายไม่หายเขาส่งมาอยู่โรงพยาบาลสงฆ์มาอยู่โรงพยาบาลสงฆ์ ก็ยังไม่หายเพราะเขาต้องการ ให้ฉันอาหารเย็นด้วยเราไม่ฉันอาหารเย็นเขาบอกรักษาไม่ได้2 ปีอย่างอยู่ได้อีกสัก1 เดือนหรือ20 วัน ก็จะต้องตาย แม่จงกินอีกก็โยมอุปถาก ให้ตำรวจไปรับ มาบอกว่าทำไมท่านจึงดื้อหมอ ดื้อเรื่องอะไรทำไมท่านไม่ฉันข้าวเย็นน่ะเอ้าพระฉันข้าวเย็นได้เหรอเอ้าก็เห็นเขาฉันกันนี่ที่วัด เขาป่วยเขาฉันกันนี่ องค์อื่นฉันอาตมาไม่ฉัน ตายเป็นตายรักษาศีลยายศีลขาดโอ้ตายจริงๆนะเขาบอกแม่แล้วว่าท่านจะอยู่ได้อีกละ20 วัน25 วัน เพราะว่าท่านไม่ยอมฉันอาหารแต่ถ้าฉันอาหารถ้าท่านฉันอาหารโรคของท่านจะหายโรคกระเพาะเนี่ย บอกว่าไม่ฉันยอมตายดีกว่า ไม่ยอมฉันท่านบอกว่าทางนั้นแม่ขอนิมนต์ให้สึก ลาสิกขาก่อนรักษาตัวให้หายหายแล้วแม่จะบวชให้ไหม เอ๊ะ เราโยมใหญ่ขนาดนี้ เอื้ออาทรต่อความต่อชีวิตของเราขนาดนี้ถ้าเราไม่เอื้อเฟื้อ มันก็ดูกระไรอยู่และก็เป็นโอกาสดีเหมือนกันเราจะได้ออกไปสู่โลกอีกสักลองดูที่ไม่ด้วยดูโลกสักหน่อยก็ดีเหมือนกันก็เลยอาตมาลาสิกขา ลาสิกขา ลาสิกขาแล้วมันกินอาหารเย็นพอทานอาหารเย็นขึ้นมันก็หายวันหายคืนจริงๆนะโยม ไม่เท่าไหร่ก็หายพอหายแล้วมันไม่อยากบวชแล้วกันเนี่ย ไม่อยู่เป็นฆราวาสไม่อยากบวชสนุกดีแต่ระหว่างนั้นที่จะเล่าตอนนี้ก็คือว่าได้ทำประโยชน์ให้แก่สำนักอย่างภูมิใจที่สุดก็คือว่า อาตมาถูก นายชวนหลีกภัยกับวีรการมุสิกพงศ์เนี่ยขอร้องให้เป็นผู้จัดการภัตตาคารสวนทักษิณ เพราะเขาเห็นฝีมือที่เป็นผู้จัดการ วิมานธาราทิพย์ที่บางเขนมาแล้ว ก็บอกให้มาเป็นผู้จัดการมาเป็นผู้จัดการที่นั่นวันหนึ่งคึกฤทธิ์นายกรัฐมนตรีไปรับประทานอาหารที่นั่นเราเห็นถึงเอนี่นายกนี่ ก็รีบแต่งเนื้อแต่งตัวใส่ผูกทงผูกไทเรียบร้อยไป take care ระหว่างที่ท่านนั่งรับประทานอาหาร ก็คุยกัน คุยกันไปคุยกันมาท่านถามอาตมา ถามอาตมาว่านี่ท่านเกิดที่ไหนอ่ะ บอกว่าเกิดที่เกาะสมุยอ่ะ เกิดเกาะสมุยเกิดในอาณาจักรแห่งความว่างนี่ใช่ครับ เกิดในอาณาจักรความว่างผมเป็นลูกศิษย์ท่านด้วยฮะ ทำไมท่านรู้ว่าผมหมายถึงอะไรรู้เพราะตอนนั้นท่านกำลังวิวาทะกับท่านอาจารย์พุทธทาสเรื่องจิตว่าง ท่านบอกว่า ดีแล้วพบลูกศิษย์ท่านพุทธทาส เธอคุณเข้าใจว่าจิตว่างคืออย่างไงวะ ว่าไม่เข้าใจเลยท่านบอกว่าทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างอยู่ด้วยจิตว่างแล้วก็จะมีความสุขอย่างนั้นอย่างนี้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ว่างั้นหรือว่าอย่างไงหรือเข้าใจอย่างไงอาจารย์ของลือมันเพี้ยนหรือเปล่าวะ บอกว่าผม ว่าไม่เพี้ยนนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าจิตว่างคือจิตไม่วุ่น ผมคิดเท่านี้ว่าจิตว่างคือจิตไม่วุ่น เอาง่ายๆอย่างนี้ พอเข้าใจเหมือนกัน แล้วเลือกเคยบวชแล้วยัง พูดเหมือนนักบวชเลยบอกเคยบวชที่ไหนอยู่วัดมหาธาตุอ้าว ทางนั้นเป็นลูกศิษย์หลวงตาอาจเลยสิใช่เป็นลูกศิษย์หลวงตาอาจครับ ว่าอยากจะรู้เรื่องเบื้องหลังของหลวงตาอาจว่าทำไมจึงถูกจับ ที่รู้ว่ารู้มาแล้วบางทีอาจจะไม่ชัดเจนเหมือน อย่างที่ให้ลือเล่าให้ฟังอาตมาก็ถือโอกาสเล่าความเป็นมาตั้งแต่ต้นของเรื่องกรรมฐานเนี่ยแล้วก็จนถึงท่านถูกจับ เพราะอะไรต่ออะไรเล่าครับอ้วก็เห็นด้วยว่าที่ลือเล่านี่ผลดีว่าอ๋อถ้าที่ ผมเรียนมานี่ท่านนายกเห็นด้วยแล้วผมก็อยากจะขอประทานอภัยประทานโทษหน่อยครับว่า ขออะไรให้ท่านหน่อยขออะไรล่ะ ขอให้ท่านคืนสมจัดการคืนสมณศักดิ์ให้หลวงพ่อพิมลธรรม รอก่อนที่ให้ว่าไปปรึกษาพระเถระผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนสินี่มันเรื่องของคณะสงฆ์ เพราะว่าขอโทษครับผมขอประทานโทษอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าถ้าท่านไปปรึกษาคณะสงฆ์ ท่านก็ไม่สามารถคืนได้เพราะคณะสงฆ์ ส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยที่จะคืนสมณศักดิ์ให้พระพิมลธรรม จอมพลสฤษดิ์ก็อยากจะคืน จอมพลถนอมไอ้จอมพลถนอมไม่ใช่สฤษดิ์ก็อยากจะคืนแต่พอไปปรึกษาคณะสงฆ์คณะสงฆ์ไม่เห็นด้วยก็เลยไม่ได้คืน เพราะงั้นถ้าท่านจะให้ท่านก็ต้องปฏิบัติอย่างที่ คือสฤษดิ์อย่างที่สฤษดิ์ทำมา คือใช้อำนาจนายกรัฐมนตรี ดึงออกไปเลย ดึงออกไป เรียกว่าถอดสมณศักดิ์ คราวนี้ตอนนี้ท่านก็เอาอำนาจของนายกที่มีเนี่ยเอาไปคืนไว้ตามเดิมก็เท่านั้นเองให้เป็นสมเด็จเลยก็ยิ่งดีเพราะว่าถ้าท่านไม่ถูกคดีอย่างนี้ท่านต้องเป็นสมเด็จแล้ว เอาเท่าเดิมก่อนวะว่ารับปากหรือ เอาเท่าเดิมก่อนนะหรือโทรศัพท์ไปบอกอาจารย์หรือได้เลยว่าอีก2 วันว่าจะไปขอขมา หลวงพ่อที่วัดมหาธาตุแล้วก็จะนิมนต์วัดราชาธิวาสมารับขอขมาด้วยเพราะว่าเจ้าคุณศาสนโสพลก็ปล่อย ถูกน้ำถูกหนองกันไปด้วยเหมือนกันโดนเหมือนกันถูกถอดสมณศักดิ์ ถอดหรือไม่ถอดไม่รู้นะ ถอดสมณศักดิ์ด้วยเหมือนกัน ว่าจะไปขอขมาอีก2 วันหรือไปบอกอาจารย์นะ อาตมาก็พอปิดภัตตาคารวันนั้นก็กลับมาหาหลวงพ่อที่ตำหนักที่พัก บอกหลวงพ่อผมมีข่าวดีบอกหลวงพ่อข่าวดีอะไรเงี้ยเฮ้ยหลวงผมได้คุยกับนายกครับนายกรัฐมนตรีทำไมเธอได้คุย เอานายกไปกินข้าวที่ภัตตาคารผมก็เลยได้คุยถึงเรื่องหลวงพ่อแล้วไง นายกสั่งมาให้ผมมาบอกหลวงพ่อว่า อีก2 วันจะมาขอขมาหลวงพ่อ แล้วก็ต่อไปก็จะเอา เครื่องสมณบริขารแห่งยศศักดิ์ของหลวงพ่อที่ถูกริบไปนั้นมาคืนเธอเอาอะไรมาพูดวะ บอก ก็เอาขี้ปากของนายกที่ฝากมาเนี่ยครับ ว่าเดี๋ยวก็พอดีกำลังนั่งโทรศัพท์เกรงเกรงเกรงรับโทรศัพท์จากไหนสำนักนายก สำนักนายกนั่นกุฏิ เจ้าอาวาสเจ้าคุณใหญ่เจ้าอาวาสใช่ไหมบอกว่าใช่ นั่นใครพูดก็บอกว่าคนนั้นคนนี้พูดอ้าวพอดีแล้วเรียนหลวงพ่อแล้วยัง นี่มาจากสำนักนายกนะนายกสั่งให้โทรมา เรียนหลวงว่าอีก2 วันจะมาถวาย ธรรมาขอขมาบอกว่าเนี่ยผมคนรับปากมาจากนายกกำลังมากราบเรียนหลวงพ่ออยู่นี่ไม่ลืมหรอกก็จริงมาอีก2 วันท่านก็มา ขอขมามาขอขมาในโบสถ์เนี้ย แล้วก็วัดราชามารับ ขอขมาด้วย แล้วก็ในที่สุดอีกไม่กี่วันก็เอาเครื่องยศทั้งหลายมาคืนหลวงพ่อก็ได้เป็น พระพิมลธรรมตามเดิมเอาสรุปกับสรุปว่าได้เป็นพระพิมลธรรมตามเดิมนี่หลวงพ่อเกิดใหม่แล้วครับขอบพระคุณที่ตั้งใจฟังเรื่องที่พระเปเหระ
สาธุสาธุนะครับโอ้โหฟังด้วยความตื่นเต้นทุกช็อต <laughs> ตื่นเต้น นี่นะฮะโอ้โหชัดเจน แจ่มแจ้งนะครับ ผจญมารเนี่ยนะครับเล่มนี้แหละ นี่แหละครับที่ท่านบันทึก ที่วัดสันติปาลารามเนี่ยนะฮะ <laughs> วัดของตำรวจคือสันติบาลเนี่ยนะครับสันติปาลารามหนังสือเรื่องผจญมารเล่มนี้ใช่ไหมครับ นี่แหละครับนี่นะฮะ โอ้มีหนังสือแจกให้กับญาติโยมที่อยู่ฟังรายการนี้ทุกคนทุกท่านเลยนะฮะ โอ้โหสุดยอดนะเป็นหนังสือเรื่องราวของพระพิมลธรรมหรือสมเด็จพระพุทธจารย์เกิดขึ้นได้จากการที่ท่านได้ไปอยู่ในที่สงบสงัด แล้วก็ได้เขียนเรื่องราวนี้ขึ้นมาโอ้เป็นของมีค่าอย่างยิ่งเนี่ยนะครับ แล้วท่านพระครูมงคลภาวนานุศาสตร์ท่านเล่าได้ฟิลมากเลย <laughs> ได้อารมณ์ได้ความรู้สึกว่าความรู้สึกท่านเป็นอย่างไรท่านก็ถ่ายทอดออกมาเป็นเช่นนั้นนะครับชนะความร้ายด้วยความดีนะครับมารไม่มีบารมีไม่เกิดชัดเจนที่สุดแล้วนะครับนี่คือความผูกพันระหว่างศิษย์และก็บุรพาจารย์ ในช่วงนี้นะฮะจะขออนุญาตคุณพรทิพย์โรจนตรการนะครับในฐานะที่เป็นบุคคลผู้ใกล้ชิดแล้วก็ได้ มีโอกาสถวายงานอะไรต่างๆกับพระเดชพระคุณ ครับผม โอ้ครับขอบคุณครับนี่นะฮะ อันนี้ก็เป็นลูกศิษย์อีก หลวงพ่อทองครับพระธรรมมังคลาจารย์เนี่ยนะฮะ
ให้พูดอะไรเหรอ
เกลอท่าน
ค่ะดิฉันขอ
อ๋อ ครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกทุกพระองค์แล้วก็เพื่อน ที่อยู่ในระเบียงโบสถ์นี้นะคะค่ะขอสวัสดีดิฉันเป็น ลูกศิษย์ คนแรก ครั้งแรกของท่านเจ้าคุณอาจารย์ อุดมญาณเจ้าค่ะตั้งแต่2497 ปฏิบัติมาครั้งแรกที่ระเบียงโบสถ์นี้แหละค่ะ
ครับ ครับ
แล้วครั้งที่สองดิฉันก็ไปทำวิปัสสนาที่วัดธรรมนิมิตที่เมืองชนกับท่านอาจารย์อัสสภะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปทำกับท่านอาจารย์ทอง ธรรมสิริมังคลาจารย์ที่วัดพระธาตุศรีจอมทองแล้วก็ตอนสุดท้ายนี่ดิฉันก็รู้สึกว่าไปทำที่ วัดพระธาตุศรีจอมทองแล้วก็มีความพึงพอใจ ที่รู้สึกว่า กิเลสของตัวเองรู้สึกว่าจะเบาบางลง